สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ 039 498 585
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนสิงหาคม Mother's Day เพียงพาคุณแม่มาใช้บริการ รับเครื่องดื่มฟรี 1 แก้ว พร้อมรับกระเป๋าผ้า 1 ใบ เป็นของขวัญวันแม่ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 สิงหาคม 2560 ค่ะ กระเบื้องเซรามิกซื้อ 10 ฟรี 1 แถมกาวยาแนวกันรา TPI ขาวไข่มุก 1 ถุง มูลค่า 45 บาท อ่างซิงค์ฮอย 1 หลุมไม่พัก ปกติชุดละ 1,100 บาท พิเศษ 990 บาท กระจกคลาสสิกยี่ห้อ WST 60 x 40 เซนติเมตร ปกติบานละ 230 บาท พิเศษ 195 บาท ฝักบัวเฮเฟเล่ครบชุด ปกติชุดละ 660 บาท พิเศษ 550 บาท ตะแกรงกันกลิ่นลวดลายรมดำ ปกติชุดละ 480 บาท พิเศษซื้อ 1 แถม 1 ไม้ฝา TPI ขนาดความกว้าง 6 นิ้วยาว 4 เมตร สีมะฮอกกานี ปกติแผ่นละ 98 บาท พิเศษซื้อ 10 แถม 1 ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคม 2560 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ บริษัทสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดจำกัด โทรศัพท์ 039-498-585 และห้างหุ้นส่วนจำกัดสิริเจริญจันทบุรี ศูนย์ผสมสีคัลเลอร์ดีไซน์เซ็นเตอร์ โทรศัพท์ 039-322-878 เศรษฐกิจฝืดเคืองกระทบประมูลทะเบียนรถเลขสวยจันทบุรี หมวดกไก่ทอธง การเงินมั่งคั่งธุรกิจรุ่งเรือง โดยครั้งนี้มีเศรษฐีหน้าใหม่ร่วมสังเกตจำนวนมาก เกิดเหตุระทึกพื้นปูนบันไดปลายสะพานท่าเรือสุดขอบฟ้าหาดเจ้าหลาวจันทบุรีทรุดตัวพัง นักศึกษาแลกเปลี่ยนไทยต่างชาติม.บูรพา ตกทะเลเจ็บกว่า 10 ราย สาเหตุคาดรับน้ำหนักไม่ไหว ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My New สวัสดีค่ะ ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ข่าว My New ประจำวันเสาร์ที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2560 ค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ ทางช่องรายการที่ 4 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ เศรษฐกิจฝืดเคืองกระทบประมูลทะเบียนรถเลขสวยจันทบุรี หมวดกไก่ทอธง การเงินมั่งคั่ง ธุรกิจรุ่งเรือง โดยครั้งนี้มีเศรษฐีหน้าใหม่ร่วมสังเกตจำนวนมากค่ะ ที่โรงแรมเคพีแกน อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี นายนันทพงษ์เชิดชู รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก นายวิทูรัตน์ศรีนาม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นายพรศักดิ์ไทยเจียมอารี ขนส่งจังหวัดจันทบุรี ร่วมกันเปิดการประมูลทะเบียนรถเลขสวย ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19-20 สิงหาคม 2560 ในหมวดอักษรกไก่ทอธง การเงินมั่งคั่ง ธุรกิจรุ่งเรือง ซึ่งการเปิดการประมูลครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6 ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดจันทบุรี คาดว่าจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่า 20 ล้านบาท ซึ่งหมายเลขทะเบียนรถสวยหมวดอักษรกไก่ทอธงจันทบุรี ที่มีความหมายดี คือ ก การเงินมั่งคั่ง ท ธุรกิจรุ่งเรือง โดยรายได้จะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนซึ่งครั้งนี้ถือเป็นการนำหมายเลขทะเบียนรถที่ออกให้กับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 คน รถเก๋ง รถแวน และรถนั่ง 2 ตอนท้ายบรรทุก หมวดกไก่ทอธง จำนวน 301 หมายเลข ซึ่งทะเบียนรถเลขสวยจะอยู่ในกรอบแผ่นป้ายกราฟิก ที่มีภาพแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดจันทบุรี ที่เป็นเมืองผลไม้ เมืองอัญมณี และเมืองแห่งการท่องเที่ยว ที่มีความสมบูรณ์หลากหลาย แผ่นป้ายมีสีสันสวยงาม และแผ่นป้ายทุกแผ่นผ่านการนั่งอธิษฐานจิต โดยพระอาจารย์ตุ๊กแก เกจิอาจารย์ชื่อดัง เจ้าอาวาสวัดคมบาง ซึ่งบรรยากาศในการประมูลมีนักธุรกิจ พ่อค้า ประชาชนชาวจันทบุรีและใกล้เคียง ให้ความสนใจเข้าร่วมการประมูล รวมไปถึงเศรษฐีหน้าใหม่ เข้าร่วมสังเกตการจำนวนมาก ซึ่งยอดเงินการประมูลบางหมายเลข ต่ำกว่าปีที่ผ่านมาอย่างชัดเจน เป็นผลมาจากเศรษฐกิจที่ค่อนข้างฝืดเคืองในปัจจุบัน หลายธุรกิจได้รับผลกระทบ โดยจังหวัดจันทบุรีมีการประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวยมาแล้ว 5 ครั้ง มีรายได้จากการประมูลรวมเป็นเงินจำนวน 88,143,685 บาท ซึ่งในครั้งที่ 6 นี้มีผู้ที่สนใจวางหลักประกันทั้งสิ้น 253 ราย เป็นเงินทั้งสิ้น 815,000 บาท จันทบุรีกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดให้การต้อนรับรองผู้บัญชาการฐานทัพเรือเรียมกองทัพเรือราชอาณาจักรกัมพูชา พลเรือโทรัตนวงศาโรจน์ผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดพร้อมด้วยนายทหารชั้นผู้ใหญ่ให้การต้อนรับพลเรือโทหลัวเวียดนารองผู้บัญชาการฐานทัพเรือเรียมกองทัพเรือราชอาณาจักรกัมพูชาและคณะในโอกาสเดินทางมาเยือนกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์อันดีทางด้านการทหารแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นและหารือปัญหาต่างๆตามแนวพื้นที่ชายแดนที่รับผิดชอบติดกับทะเลร่วมกันระหว่างทั้งสองประเทศให้มีความสงบเรียบร้อยทั้งการติดต่อประสานงานการแลกเปลี่ยนข่าวสารและอื่นๆให้เป็นไปอย่างแนบแน่นและยาวนานเพื่อให้เกิดความสงบสุขและการอยู่ดีกินดีของประชาชนทั้งสองประเทศซึ่งได้มีการตรวจแถวกองทหารเกียรติยศและการประชุมหารือระหว่างกันณกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี เทศบาลเมืองท่าช้างจัดโครงการรักษาโรคสะเก็ดเงินให้กับผู้ป่วยค่ะ เวลา 14 นาฬิกานายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง สโมสรโรตารี่จันทบูรณ์ คณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ และพนักงาน รักษาโรคสะเก็ดเงินให้กับผู้ป่วย เปิดรักษาฟรีเฉพาะวันพฤหัสบดี เวลา 14 นาฬิกา ที่ศูนย์บริการทางสังคมแบบมีส่วนร่วม เทศบาลเมืองท่าช้าง ยาที่ใช้รักษาเป็นยาสมุนไพรแบบต้มอาบ การรักษาผู้ป่วยรายใหม่ต้องมารักษาด้วยตัวเองก่อนเพื่อดูแผล และทำความเข้าใจการรักษาอย่างถูกวิธี ผู้ป่วยต้องควบคุมอาหารที่รับประทานด้วย ไม่ควรทานอาหารทะเล ผลิตภัณฑ์จากทะเลทุกชนิด ของหมักดองทุกชนิด รวมทั้งไข่ ไม่สัมผัสและรับประทานอาหารหรือผลไม้ที่มีสารเคมีมากๆ ทานได้เฉพาะข้าว หมู ผักการปรุงอาหารใช้ซีอิ๊วขาว การดูแลตนเองไม่ควรเครียด นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ ออกกำลังกายจะหายเป็นปกติเร็ว สำหรับเงินที่ผู้ป่วยได้บริจาคนั้น นายกเฉลิมพลจะนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาและดูแลผู้ป่วย รวมทั้งซื้อสมุนไพรสำหรับปรุงยา ผู้ที่จะสั่งยาทางไปรษณีย์ได้นั้น จะต้องเดินทางมารับการรักษาด้วยตัวเอง ที่เทศบาลเมืองท่าช้างก่อนอย่างน้อย1ครั้งผู้ที่มีจิตศรัทธา ประสงค์จะบริจาคเงินหรืออุปกรณ์ทางการแพทย์ รวมไปถึงเลี้ยงอาหารกลางวันผู้ป่วย สามารถเดินทางมาบริจาคได้ด้วยตนเอง ณ เทศบาลเมืองท่าช้าง หากต้องการสอบถามข้อมูลต่างๆ กรุณาเพิ่มเพื่อนใน LINE ID @tc471477 ในวันและเวลาราชการค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันกับข่าว My News ช่วงที่ 2 ค่ะ
从事发时的监控来看，一辆红色的私家车在由北往南行驶至丁村。
Ух ты ебать!
Ready to deal with persecution or how to deal with suffering. And I always feel bad for the people in their churches because if we don't know what's going to happen.
Speedway. Two died on Saturday and one on Sunday. It's not yet known what led to the deaths, but at the same rave last year, two college students died of drug
โอ้ดีแล้วลูกมันกิ่งแล้วครับไปแล้วเอาไปอยู่ดอกเอาไปอยู่ เอาไปอยู่กันน้ำกันแนวนี่เอาไปอยู่เฮ้ยรถพ่วงที่ลังกาตัวนั้น
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เรากลับมาพบกันกับข่าว My News ช่วงที่ 2 ค่ะ เกิดเหตุระทึกพื้นปูนบันไดปลายสะพานท่าเรือสุดขอบฟ้า หาดเจ้าหลาวจันทบุรี ทรุดตัวพัง นักศึกษาแลกเปลี่ยนไทยต่างชาติม.บูรพา ตกทะเลเจ็บกว่า 10 ราย สาเหตุคาดรับน้ำหนักไม่ไหว เมื่อเวลา 11:30 น.ศูนย์วิทยุกู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี ได้รับแจ้งเกิดเหตุพื้นปูนใต้บันไดสะพานท่าเรือสุดขอบฟ้า ท่าเทียบเรือประมงโครงการพัฒนาประมงชายฝั่งพื้นบ้าน บ้านเจ้าหลาวหัวแหลม หมู่ 6 ตำบลคลองขุด อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ทรุดตัวพัง ทำให้มีคณะนักศึกษามหาวิทยาลัยบูรพา วิทยาเขตจันทบุรี หล่นลงน้ำทะเลได้รับบาดเจ็บกว่า 10 ราย หลังได้รับแจ้งได้ประสานกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยใกล้เคียงพร้อมอุปกรณ์ปฐมพยาบาลรุดเดินทางตรวจสอบและให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในที่เกิดเหตุเบื้องต้นพบมีชาวประมงที่จอดเรือเทียบท่าบริเวณที่เกิดเหตุได้พากันกระโดดลงไปช่วยนำตัวนักศึกษาชายหญิงจำนวนกว่า 10 คนที่ตกลงอยู่ในทะเลและกำลังว่ายน้ำพยุงตัวอยู่ใต้สะพานที่มีระดับน้ำสูงประมาณ 1.50 เมตรก่อนช่วยกันนำตัวนักศึกษาขึ้นมาบนสะพานได้ทั้งหมดพร้อมกันนี้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ช่วยกันนำอุปกรณ์มาทำการปฐมพยาบาลนักศึกษาที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกกระแทกกับขอบปูนซีเมนต์และเปลือกหอยบาดจากนั้นได้ทยอยลำเลียงผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลท่าใหม่เพื่อให้แพทย์รักษา จากการสอบถามนางสาวณัฐชาช่างเพชรผลอายุ 21 ปีอยู่บ้านเลขที่ 65/6 หมู่ 4 ตำบลบึงน้ำรัก อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี นักศึกษามหาวิทยาลัยบูรพา วิทยาเขตจันทบุรี คณะวิทยาศาสตร์ทางทะเล เล่าเหตุการณ์นาทีระทึกว่า ก่อนเกิดเหตุได้มีคณะนักศึกษาวิทยาศาสตร์ทางทะเล ซึ่งมีนักศึกษาแลกเปลี่ยนชาวจีนรวมอยู่ด้วยหลายสิบคน ตลอดจนคณะครูผู้ดูแลรวมประมาณ 20 คน ได้ไปทัศนศึกษาบริเวณสะพานท่าเรือสุดขอบฟ้า ในขณะที่มีนักศึกษาประมาณ 6-10 คน พากันลงไปยืนบนพื้นปูนใต้บันได เพื่อก้มลงไปตักแพลงก์ตอนในน้ำทะเล เพื่อนำกลับมาศึกษาและวิจัย พื้นปูนที่ยืนเหยียบกันอยู่เกิดทรุดตัวยับพังลงมา ส่งผลทำให้นักศึกษาที่ยืนอยู่ร่วงตกลงไปในน้ำทะเล สร้างความตื่นตกใจให้กับกลุ่มนักศึกษาและคณะครูผู้ดูแลที่ยืนอยู่บนบันได พากันส่งเสียงหวีดร้องขอความช่วยเหลือด้วยความตกใจ ขณะเดียวกันได้มีชาวประมงที่จอดเรือเทียบท่าบริเวณดังกล่าวเห็นเหตุการณ์ได้รีบเข้ามาช่วยฉุดดึงร่างของนักศึกษาขึ้นมาจากน้ำทะเลได้ทันอย่างไรก็ตามหลังเกิดเหตุทางนายวิทูรัตน์ศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่เข้าตรวจสอบพร้อมสั่งการให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเร่งดำเนินการหาสาเหตุที่แน่ชัดพร้อมกันนี้ได้ปิดป้ายประกาศเตือนห้ามนำรถยนต์หรือสิ่งของที่มีน้ำหนักมากขึ้นไปบริเวณสะพานท่าเรือตลอดจนห้ามชาวบ้านและนักท่องเที่ยวขึ้นไปยืนบนพื้นปูนทางบันไดด้านขวาครั้งละหลายคนเพื่อป้องกันเหตุการณ์ซ้ำรอยนอกจากนี้จะได้นำวิศวกรผู้เชี่ยวชาญมาทำการตรวจสอบตลอดแนวสะพานท่าเรือเพื่อวางแนวทางบำรุงซ่อมแซมและปรับปรุงสะพานให้มีความมั่นคงปลอดภัยต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่น และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร กำแพงเพชร และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง และลพบุรี ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด ขอให้ประชาชนในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนที่ตกสะสม น้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วย สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ยังคงมีฝนตกหนักได้บางพื้นที่ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าว My News ของวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ ดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาและทีมข่าว My News ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ประกาศขายที่ดินสวนยาง 13 ไร่ เขตโป่งน้ำร้อน เอกสารสิทธิ์ เป็นโฉนด ที่สวยติดคลอง น้ำประปา ไฟฟ้าพร้อมเจ้าของขายเอง สนใจติดต่อ 091-587-2140 091-587-2140 ค่ะ
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ 039 498 585
I'm sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนสิงหาคม Masters Day เพียงพาคุณแม่มาใช้บริการ รับเครื่องดื่มฟรี 1 แก้ว พร้อมรับกระเป๋าผ้า 1 ใบ เป็นของขวัญวันแม่ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 สิงหาคม 2560 ค่ะ กระเบื้องเซรามิกซื้อ 10 ฟรี 1 แถมกาวยาแนวกันรา TPI ขาวไข่มุก 1 ถุง มูลค่า 45 บาท อ่างซิงค์ฮอย 1 หลุมไม่พัก ปกติชุดละ 1,100 บาท พิเศษ 990 บาท กระจกคลาสสิกยี่ห้อ WSP 60 x 40 เซนติเมตร ปกติบานละ 230 บาท พิเศษ 195 บาท ฝักบัวเฮเฟเล่ครบชุด ปกติชุดละ 660 บาท พิเศษ 550 บาท ตะแกรงกันกลิ่นลวดลายรมดำ ปกติชุดละ 480 บาท พิเศษซื้อ 1 แถม 1 ไม้ฝา TPI ขนาดความกว้าง 6 นิ้ว ยาว 4 เมตร สีมะฮอกกานี ปกติแผ่นละ 98 บาท พิเศษซื้อ 10 แถม 1 ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคม 2560 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ บริษัทสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดจำกัด โทรศัพท์ 039-498-585 และห้างหุ้นส่วนจำกัดสิริเจริญจันทบุรี ศูนย์ผสมสีคัลเลอร์ดีไซน์เซ็นเตอร์ โทรศัพท์ 039-322-878